ฟังเรื่องราวของพระร่วง ตอนพระร่วงเข้าเมืองไปแล้ว วันนี้อาจารย์เคียงจะเอาเรื่องราวของพระร่วง ตอนพระร่วงได้น้องชาย มาเล่าสู่กันฟัง พระร่วงซึ่งกำลังเติบโตเป็นเด็กอายุ8ขวบ9ขวบแล้วเนี่ย ก็ให้รู้สึกเบื่อรู้สึกเซ็งเล่นอยู่แต่บริเวณบ้านตากับยายเนี่ยมันเริ่มเบื่อละ พระร่วงก็เลยแอบหนีตากับยายเข้าไปเที่ยวเล่นในหมู่บ้าน ทีนี้พระร่วงก็สนุกสนานเต็มที่เลยครับเพราะว่า7ขวบ8ขวบ9ขวบเต็มไปหมดเป็น10คน20คน พระร่วงก็เล่นกับเขาสนุกสนาน เย็นเลยครับพระร่วงก็กลับบ้านตามปกติรุ่งขึ้นเช้าอีกวันหนึ่ง พระร่วงก็แอบหนีตากับยายไปเล่นกับเพื่อนๆในหมู่บ้านอีก ที่นี่วันนี้ครับ เพื่อนๆเขาเล่นขี่ม้าส่งเมืองหรือขี่กงกัน ก็คือการเอาน้องตัวน้อยๆมาขี่ไว้บนหลัง ปรากฏว่าเพื่อนๆเขาเล่นกันอย่างสนุกสนานครับแต่พระร่วงอ่ะหนังเบื่อหนังเซ็งอยู่คนเดียวเพราะไม่มีน้องขี่กงก็เขาเพื่อนๆก็แอบแซวเลยโอ้ยไอ้ร่วง อีอันเนี้ยมึงเล่นนะเขาไม่ได้ครับมึงไม่มีน้องมึงขี้เหร่มึงเล่นไม่ได้อีอันเนี้ย ตกเย็นครับวันนั้นพอไอ้ร่วงกลับไปถึงบ้านใดก็งอแงเลยตาหนูไม่ยอมตาก็ยายต้องช่วยกันทำน้องให้หนูคนนึงให้หนูไม่ยอม <laughs> ต้องช่วยกันทำน้องให้หนูคนนึง ตาก็ยายมองหน้ากันเลิกลักเลิกลัก โอ้ยรุ่นนี้แล้วกูจะทำน้องให้มึงไหวไหมร่วง แต่ปรากฏว่า ตาน่ะเป็นช่างไม้ไงครับ ตาก็เลยแอบเอาไม้ทองหลางมาแกะสลักเป็นรูปตุ๊กตาเป็นรูปเด็กผู้ชายนะครับพอแจ้งเช้าตาก็บอกไอ้ร่วงกูทำน้องให้มึงแล้วกูทำน้องให้มึงแล้ว ร่วงก็ดีใจแท้ๆโอ้โหวันนี้มีน้องแล้วตาทำน้องให้แล้วว่าแล้วไอ้ร่วงก็เอาตุ๊กตาไม้ทองหลางซึ่งตาบอกว่าเป็นน้องน่ะขี่หลังขี่กงแล้วก็วิ่งเข้าหมู่บ้านโอ้วันนี้กูไม่อายพวกคนเผื่อนแล้วไม่อายพวกมึงแล้วกูมีน้องปรากฏว่าวันนั้นไอ้ร่วงก็เล่นกับเพื่อนๆอย่างสนุกสนานครับเล่นขี่กงเล่นขี่ม้าสองเมืองกันชนกันสนุกสนาน แต่ที่นี้พอเล่นกันไปได้สักพักนึงครับ เพื่อนคนอื่นๆเนี่ยพอเขาเริ่มเหมื่อยเขาเริ่มเหนื่อยเขาก็เอาน้องลงจากหลังแล้วก็ปล่อยให้น้องมันเดินเล่นกันไปได้ แต่ปรากฏว่าน้องของเจ้าร่วง มันไม่ยอมลงจากหลังของเจ้าร่วงครับมันขี่หลังไอ้ร่วงทั้งวันเลยจนกระทั่งไอ้ร่วงอ่ะเริ่มโมโหจับน้องลงจากหลังได้กระแทกเลยโอ้ยมึงจะขี่หลังอะไรกูจริงจังแล้วมึงเดินเองมั่งเดิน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  พอเจ้าร่วงพูดอย่างนั้นนะปรากฏว่าน้องของเจ้าร่วงซึ่งเป็นตุ๊กตาไม้เดินได้เลยครับดอกแดกดอกแดกดอกแดกเดินได้ทันทีเลยครับ ทีนี้ชาวบ้านก็ลือกันไปรอยเอ็ดเจ็ดย่านนามเองครับก็จะเช่ามันเป็นตุ๊กตาไม้อะน้องไอ้ร่วงอะพอตกตอนบ่ายมันเดินได้มันเป็นคนขึ้นมาได้ยังไงแล้ว ฉะนั้นน้องของเจ้าร่วงก็เลยได้ชื่อว่าเจ้าลือเหตุก็มาจากชาวบ้านอะเหลืองลือกันไปรอยเอ็ดเจ็ดย่านนามนั่นเองครับ